โอ้โห โย หวัดเดวัยรุ่น ประเทศไทย 1.9 4 ประตูเบิ้ลตัดสับระเบิด โคตรสวยครับพี่น้อง ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้เข้ามาใหม่ มาแล้วออกรถ0 บาท งวดผ่อนเริ่มต้น 6,900 ค้ำวีล้อเวลยางลายไฟครับพี่น้องโอ้ยงามแห้งวะ นะข้างในไม่กิฟครับรถนะของแต่งจัดเต็มนะโบยเป็นดิฟฟี่6โตจอแอนดรอยติดมาไหมเรียกไม่70,000โล วัดบุงวัดบูดนะรถหัวนุ่งหัวน็อตประตูครับไม่ถอด รถมือเดียวนะรถบ้านมือเดียวนะลำดับเดียวเครื่องเดิมๆจากวัยรุ่น โอ้โหบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำ นะแผ่นเพจล่องแก้มเดิมๆครับ โคตรสวยโคตรพ่อโคตรแม่งามออกรถ0 บาทราคาขายเถือกๆ 619,000 ส่วนลด 20,000 เหลือ599ดาว0 บาทปีแรกผ่อน 6,900 หลังจากนั้นผ่อน 10,000 ครับพี่น้อง